ครับก็ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับนะครับ วันนี้นะครับเป็นวัน ปฐมนิเทศนักเรียนปีการศึกษาใหม่ประจำปี ซึ่งเราต้องบอกผู้ปกครองนิดนึงเนื่องจากว่าติดสภาวะภาวะสภาวะโควิดนะครับ เราเลยต้องมีความจำเป็นในการใช้ ออนไลน์นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือต้องขอแสดงความยินดีกับ นักเรียนและผู้ปกครองที่ได้รับการคัดเลือกเข้ามาในโรงเรียนสาธิตนะครับ แล้วก็ให้ความไว้วางใจกับโรงเรียนสาธิตในการดูแลบุตรหลานของท่าน นะครับ ส่วนผมนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวสันต์เดือนแจ้งนะครับ ในฐานะรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารนะครับ ก็มีโอกาสได้พบปะ พูดคุยกับผู้ปกครองนะครับ แล้วก็แนะนำผู้ปกครองในบางเรื่องนะครับ เกี่ยวกับการบริหารนะครับ วันนี้ผมคงพูดในเรื่องของการบริหารเกี่ยวกับ อำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถ เข้ามาเรียนได้อย่างมีความสุขนะครับ อันดับแรกนะครับ ตอนนี้นะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ การเรียนการสอนเรามีการเปลี่ยนแปลงอาคารการเรียนการสอนค่อนข้างเยอะ หรือเกือบทั้งโรงเรียนเลยก็ว่าได้นะครับ อนุบาลคงอยู่ที่อาคารปฏิบัติการอนุบาลเหมือนเดิมนะครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะ มีการเปลี่ยนแปลงมัธยมนะครับ อาคารมัธยมเราจะใช้อาคารมัธยมใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตอนนี้ เราพร้อมแล้ว เรากำลังปรับภูมิทัศน์ส่วนตัวอาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเปิดใช้งาน อาคารหลังนั้นนะครับ จะเป็นอาคารที่ นักเรียนระดับมัธยม ทุกห้องนะครับ ไปใช้อาคารหลังนั้นนะครับ ส่วนที่สองก็คือนักเรียนระดับชั้นป หนึ่ง นะครับ ชั้นป หนึ่ง ชั้นป หนึ่ง เราจะให้นักเรียนนะ เราจะให้นักเรียนไปอยู่ที่อาคารรูปตัว L นะครับ ที่เป็นอาคารป สอง เดิมนะครับ ส่วนอาคารระดับประถมนะครับ อาคารหลังเรียกว่าตึกใหญ่นะครับ ตึกประถมตึกใหญ่จะเป็น สำหรับนักเรียนระดับชั้นป สอง และป สาม นะครับ ชั้นบนจะเป็นห้องปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็นห้อง ฝึก จริยธรรม คุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนนะครับ ส่วน อาคารมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ตรงนั้นจะเป็นนักเรียนชั้นป สี่ และป ห้า นะครับ ซึ่ง จะเรียนร่วมกับใช้อาคารร่วมกับนักเรียนในโครงการวมวนะครับ อีกอันหนึ่งคืออาคารมัธยมศึกษาตอนต้นตรงนั้นนะครับ เราจะปรับ นะครับ ปรับปรุงนะครับ เป็นอาคารเรียนการสอน ไอ อี พี ทั้งระดับชั้นป หนึ่ง ป สอง ม หนึ่ง ม สอง และม สาม ไอ อี พี นะครับ และนักเรียนระดับชั้นป หก ของเราอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนระดับชั้นป หก ก็จะได้ซึมซาบซึมซับในเรื่องของภาษาอังกฤษไปด้วยในตัวนะครับสำหรับการจัดอาคารการเรียนการสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเรานะครับ ทีนี้มาดูในในบริเวณรอบๆอาคารนะครับบริเวณรอบๆอาคารเราทำอะไรบ้าง ผู้ปกครองจะพบว่า เราทำทางเดินนะครับ เดิมเราทำทางเดิน ข้างๆอาคารสมาคมนะครับ ตอนนี้เด็กประถมสามารถเดินเข้าทางเดินบริเวณรอบอาคารสมาคมนะครับ ก็ยันตึกเลยนะครับ เราทำหลังคาให้เด็กนักเรียนเดินจนถึงอาคารการเรียนการสอนเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเข้าด้านหน้าปกตินะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นทางเข้าเรามีเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ โรงเรียนสาธิต พยายามใช้เทคโนโลยีสำหรับการเรียนการสอนมีอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของตึกมัธยมศึกษา ตึกมัธยมศึกษานะครับ เราใส่กระดาน interactive ลงไปครบทุกห้อง นะครับ ตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก นะครับ เราใส่กระดาน interactive ลงไปนะครับ เพื่อ ให้นักเรียนและอาจารย์ได้มีการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ทั้ง การ search หาข้อมูลก็ดี หรือการดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาใช้ในสอนในชั้นเรียนก็ดีนะครับระดับมัธยม ส่วนใน อาคาร มัธยมศึกษาตอนปลายเดิมนะครับ ที่มีประถมสี่และประถมห้าไปอยู่นะครับ ข้างล่าง ชั้นล่างเราเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องประลองก็คือเป็นห้อง Fab Lab เป็นห้องปฏิบัติการเครื่องมือนะครับ อีกห้องหนึ่งที่เรามีไว้ก็คือเราปรับปรุงเป็นห้องแลบสำหรับการเรียนการสอนหรือการใช้ภาษา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างๆก็ดีที่เรียนอยาก ใช้นะครับ ก็เรามีคอมพิวเตอร์ตั้งไว้ให้ สี่สิบ เครื่อง นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ ความถนัดด้านภาษาได้ นะครับ ส่วนอาคารมัธยมศึกษาตอนต้น นะครับ เดิมนะครับ เราปรับเป็นอาคาร ไอ อี พี เรามีการปรับเปลี่ยนตัวอาคารเรียบร้อยนะครับ ชั้นล่างนะครับ ห้องคอมพิวเตอร์เดิมเราปรับเปลี่ยนเป็นห้องสมุดเพิ่มเติมระดับประถมศึกษา ให้นักเรียนได้ไปนอนอ่านหนังสือไปนั่งอ่านหนังสือเหมือนเด็กๆที่ ใช้กับ อ่านหนังสือใช้ในการกับในชีวิตประจำวันที่นักเรียนจะต้องอ่านหนังสือนอนอ่านนั่งอ่านนะครับ เราพยายามปรับให้เด็กได้เข้าไปใช้ นะครับสำหรับตรงนี้ สำหรับตัวการปรับปรุงตัวอาคารนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วการเรียนการสอน ใน อนาคตนะครับ เราอยากให้อาจารย์นะครับ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในกับการเรียนการสอนให้มากที่สุด นะครับสำหรับการปรับปรุงและเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวอาคารนะครับ บริเวณรอบๆก็แล้วแต่นะครับ บริเวณรอบๆ เราพยายามจัดภูมิทัศน์ ให้เหมาะและส่งเสริมสำหรับการเรียนการสอน นะครับ เราพยายามปรับปรุงตัวอาคารนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คืออาคารมัธยมศึกษาตอนปลายก็เช่นเดียวกัน เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลังคา นะครับ เพื่อ จะได้ไม่ร้อน กันนก นะครับให้เหมาะกับนักเรียนที่จะเข้าไปใช้ นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ การบริหารจัดการสถานที่ให้มีความเหมาะสมและเอื้ออำนวยกับการจัดการเรียนการสอนนะครับการเรียนของเรียนก็ดีการสอนของครูบาอาจารย์ก็ดี นะครับเพราะฉะนั้นผมฝากไว้นะครับในในเรื่องของการบริหารจัดการขอให้ผู้ปกครองมั่นใจในโรงเรียนสาธิตว่า โรงเรียนสาธิตมีการบริหารจัดการสิ่งต่างๆมากมายไม่ว่าจะในเรื่องของสถานที่หรือ สิ่งอำนวยความสะดวกทางด้านต่างๆเราพยายามให้ครูอาจารย์และนักเรียนได้ใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ เพื่อประโยชน์กับตัวนักเรียนมากที่สุด นะครับ สุดท้ายนี้นะครับโรงเรียนอยากจะฝากผู้ปกครองไว้สองเรื่องครับเรื่องแรกก็คือเราเราทางโรงเรียนเข้าใจเรื่องของค่าเทอมนะครับจะฝากผู้ปกครองในเรื่องของการชำระค่าเทอมนะครับเราไม่อยากปรับผู้ปกครองเลยนะครับเรามีการชำระ ค่าเทอมทางธนาคารโดยใช้ bill payment และทางธนาคารขอความร่วมมือผู้ปกครองว่า ให้ชำระค่าเทอม ตามกำหนดเวลานะครับมันจะได้ไม่เกิดปัญหานะครับในเรื่องค่าปรับก็ดีในเรื่องค่าบริหารจัดการก็ดี นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องขอบคุณผู้ปกครองนะครับที่ผู้ปกครองบางท่านนะครับแสดงความจำนงสนับสนุนในการบริจาค ในการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน นะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนจะแจ้งให้ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับทราบว่า เงินที่ผู้ปกครองสนับสนุนกับทางโรงเรียนโรงเรียนนำมาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวนักเรียนมากที่สุดไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์การเรียนการสอนสื่อการเรียนการสอนก็ดีสถานที่ก็ดีนะครับ ผู้ปกครองสามารถสนับสนุนโรงเรียนได้สองช่องทางนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับสมาคมผู้ปกครองและครูอันดับที่สองครับ ที่โรงเรียนโดยตรงนะครับที่ห้องธุรการได้เลยแสดงความจำนงได้เลยครับแล้วโรงเรียนก็จะออกใบสำคัญรับเงินหรือใบเสร็จให้เป็นหลักฐานชัดเจน ขอความร่วมมือผู้ปกครองนะครับอย่าไปเชื่อใครว่าสามารถนำเข้าโรงเรียนสาธิตได้ นะครับส่วนหนึ่งมาจากแน่นอนครับมาจากความสามารถของบุตรหลานของท่านเองและส่วนหนึ่งก็ผู้อุปการะคุณโรงเรียนบอกตรงนะครับเพราะนั้นสองช่องทางนะครับอย่าไปหลงเชื่อใครๆ นะครับว่าสามารถนำเข้าโรงเรียนสาธิตได้นะครับเพราะนั้นฝากไว้นะครับก็คือ สองช่องทาง นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ ทางโรงเรียน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โรงเรียน บ้าน นะครับเราคงจะร่วมกันพัฒนาในในในทุกๆเรื่องจุดประสงค์หลักอย่างเดียวครับคือ พัฒนาตัวลูกหลานของเราตัวนักเรียนของเราให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนการสอนและการดำรงชีวิต นะครับทั้งใน โรงเรียนและในสังคมที่จะมีต่อไปในอนาคตข้างหน้าผมขอฝากด้วยนะครับแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในกิจกรรมทุกๆกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดขึ้นนะครับ จะได้รับความร่วมมือและก็สนับสนุนเป็นอย่างดีจากผู้ปกครองทุกท่านนะครับ วันนี้ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ